ถ้าพูดชื่อหุ้น KYE หลายคนอาจจะนิ่งไปแป๊บหนึ่งครับ ว่าเขาทำอะไร แต่ถ้าผมบอกว่า เขาคือร่างจริงของเครื่องใช้ไฟฟ้า MitsubishiElectric ที่อยู่ในบ้านเรามาตั้งแต่รุ่นปู่ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็น พัดลม หรือเครื่องซักผ้า คุณคงร้องอ๋อทันที รู้ไหมครับว่า KYE ไม่ใช่แค่โรงงานผลิตทั่วไป แต่นี่คือโรงงานนอกประเทศญี่ปุ่นแห่งแรกของกลุ่ม MitsubishiElectric ที่ก่อตั้งมานานกว่า 60 ปี จากจุดเริ่มต้นของคุณสิทธิผลโพธิวารคุณ อดีตลูกจ้างซ่อมจักรยานที่สร้างตัวจากเสื่อผืนหมอนใบ จนไปเข้าตารุ่นใหญ่จากญี่ปุ่น กลายมาเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นที่สุด เสน่ห์ของ KYE ในมุมนักลงทุนคืออะไร คำเดียวสั้นๆ ครับ คือรวยเงียบ หุ้นตัวนี้เป็นสเปคที่สาย VI หรือนักลงทุนเน้นคุณค่าหลงรัก เพราะบริษัทมีเงินสดล้นมือ แทบไม่มีหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยเลย เขาทำงานเป็นหลังบ้าน ผลิตของส่งออกไปญี่ปุ่นและทั่วโลก แบบไม่ต้องไปสู้รบกับแบรนด์ใหม่ๆ ให้เหนื่อย กำไรที่ได้มาก็นำมาจ่ายปันผลสม่ำเสมอ จนบางคนเรียกว่าหุ้นฝากธนาคาร แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เหรียญมีสองด้านเสมอ จุดที่ต้องระวังของ KYE คือความนิ่งครับ หุ้นตัวนี้ซื้อขายกันน้อยมาก บางวันนิ่งเหมือนหิน เพราะหุ้นส่วนใหญ่ถูกถือโดยกลุ่ม MITSUBISHI และตระกูลผู้ก่อตั้งเกือบทั้งหมด มันเลยเข้ายากออกยาก ไม่เหมาะกับสายซิ่งที่กะจะทำกำไรในวันเดียวครับ สรุปในมุมนักเล่าเรื่องนะครับ KYE เหมือนผู้ใหญ่ใจดีที่ทำงานเก็บเงินเก่ง ไม่ชอบเป็นข่าว แต่มีเงินเต็มกระเป๋า การที่ทางญี่ปุ่นยังกอดหุ้นไว้แน่นถึง 45%นั่นเพราะเขามองว่าไทยคือบ้านหลังที่ 2 และ KYE คือแขนขาที่ไว้ใจได้ที่สุดในการคุมคุณภาพระดับโลก ถ้าคุณกำลังมองหาหุ้นพื้นฐานแกร่ง ปันผลโอเค และสามารถถือลืมทิ้งไว้ในพอร์ตได้เป็นปีๆ โดยไม่ตกใจเวลาเห็นราคานิ่งสนิท KYE คือชื่อที่คลาสสิก และยังคงเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจในตลาดหุ้นไทยเสมอครับ